สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงหมูหยองนะคะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักค่ะ เป็นที่โปรดปรานของตั้งแต่เด็กถึงคนแก่เลยนะคะ เพราะว่าทานง่ายค่ะ สามารถทานกับข้าวต้ม ทานกับขนมปัง ทานกับข้าวตัง หรือจะทานกับข้าวเหนียวก็ยังได้นะคะ แล้วก็ยังไปทำเป็นไส้ขนมได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ ถือเป็นความชาญฉลาดของคนจีน สมัยโบราณจริงๆนะคะ ที่หาวิธีถนอมอาหารได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้ไก่แทนหมูนะคะ เพื่อเป็นทางเลือกของคนที่ไม่ทานหมู แล้วไก่หยองเนี่ยก็หาซื้อทานยากค่ะ ยิ่งอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ย หาซื้อไม่ได้หรอกค่ะ มาค่ะ ไปเข้าครัวกันค่ะ อกไก่นะคะ ล้างทำความสะอาดค่ะ นำไปต้มหรือนึ่งให้สุกนะคะ เราจะฉีกไก่ให้เป็นฝอยๆนะคะ วิธีฉีกไก่นะคะ นี่ค่ะ เราจะดึงตรงนี้ค่ะ ตามเส้นไก่ค่ะ นี่ค่ะ ตามเส้นของไก่ จะฉีกง่ายค่ะ พยายามฉีกให้ฝอยเท่าที่จะฝอยได้นะคะ เวลาคั่วจะได้คั่วได้ง่ายๆ เสร็จไวๆ บางคนเขาก็จะเอาไปตำนะคะ แต่ว่าเราจะทำแบบง่ายๆนะคะ เราจะใช้วิธีเดียวคั่วไปเลย จนกว่าจะแห้ง แล้วก็เป็นเหมือนหมูยองนะคะ เป็นฝอยๆ เพราะไหนๆเสียเวลาฉีกแล้วค่ะ ก็ฉีกกันมันฝอยไปเลย เวลาฉีกไก่นะคะ เพื่อไม่ให้เบื่อนะคะ เราก็เปิดทีวีดูไปพลางๆ หรือถ้าบ้านมีสมาชิกหลายๆคนนะคะ ก็มาช่วยๆกันฉีกแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ ไก่ฉีกง่ายค่ะ ส่วนผสมไก่หยองนะคะ ประกอบด้วยอกไก่ ต้มสุกแล้วฉีกฝอย 2 อกนะคะ ประมาณ 230-250 กรัมค่ะ น้ำสะอาด 1 ถ้วยค่ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบหวานนะคะ สามารถเติมน้ำตาลได้ 1 ช้อนชาถึง 2 ช้อนชาค่ะ แต่ที่บ้านเราไม่ทานหวานค่ะ ความหวานของซีอิ๊วดำหวานก็พอแล้วค่ะ ใส่น้ำลงกระทะค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟนะคะ ตอนแรกใช้ไฟสูงก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยลดไฟลง พอน้ำเดือดนะคะ หรี่ไฟลงค่ะ ให้เหลือไฟอ่อนๆค่ะ คั่วจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ ให้ไก่ดูดน้ำซอสเข้าไปให้หมด ค่อยๆใจเย็นๆค่ะ น้ำเริ่มแห้งไปนิดนึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ชิมรสนะคะ ถ้าขาดรสไหนก็เพิ่มเอาเลยค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำแห้งแล้วเราก็ปรุงยากอะค่ะ ชิมเลยค่ะ น้ำแห้งแล้วค่ะ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไก่จะแห้งค่ะ พอน้ำแห้งแล้วนะคะ จะต้องระวังค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ระวังเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะกว่าเนื้อไก่จะแห้งสนิท ตอนนี้ห้ามทิ้งเตาไปไหนนะคะ กลับไปกลับมา แห้งแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ที่ค่ะ ถ้าเราต้องเก็บไว้นานนะคะ เราต้องคั่วให้แห้งสนิทเลยค่ะ ไก่หยองของเราสีอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ สีมันก็ไม่ออก แดงๆนะคะ มันจะออกขาวๆ พอแห้งได้ที่ตามต้องการแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ก็เทใส่จานแล้วผึ่งให้แห้งค่ะ เมื่อผึ่งให้แห้งดีแล้วนะคะ เราก็ เก็บใส่ภาชนะมีฝาปิด เก็บไปทานได้นะคะ ไก่หยองของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม สามารถนำไปทานกับข้าวต้ม ขนมปัง ทาด้วย พริกเผาแล้วก็โรยด้วยไก่หยอง อร่อยค่ะ หรือจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ข้าวสวยก็ไม่เลวค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ